วัสดีนะคะพี่น้องปองป่ายจ๋าเสียงหวานอมสมของมาดามมาอีกแล้วจ้าพี่น้องมาดามมาอัปเดตอันดอกกุหลาบเหลืองเด้อค่ะเด้อว่าบานไปถึงไหนแล้วนะจ๊ะอันนี้ยังไม่บานนะ นี่ค่ะ เริ่มบานแล้วนะคะพี่น้องจ๋าบานแล้วก็มีด้วยนะจ๊ะมันจะมี3ระดับเด้อ นี่ค่ะ สวยๆติดขอบดอกกันไปเลย แล้วก็จะบานสะพรั่ง นี่ นะจ๊ะ แล้วก็จะมีบานแบบเต็มที่เลยพี่น้อง ต้นอาจจะดูไม่สวยนะแต่ดอกนางสวยมากนี่บานเต็มที่เลยพี่น้อง สะพรั่งเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็สีมีสีแดงนิดๆนะคะอยู่ปลายกลีบนะคะพี่น้องอยู่ที่ปลายกลีบเขานะคะ ก็มีให้ดูตั้งแต่ยังไม่บานแล้วก็เริ่มบาน นะ หอมค่ะ หอมมากเลย พี่น้องได้กินบ่ ได้กินเขาไหม <laughs> นะคะ ดอกนี้ดอกคู่กัน นะ จับระวังนิดนึงกลัวหักกลัวหัก นะคะ สวยงามจ้ะส่วนตัวนี้ยังไม่ได้บานยังไม่บานนะจ๊ะ เนาะก็จะมีดอกสีแดงน้ำตัวนั้นกับท่านในบานนะคะพี่น้องจ้ะโอเค เรามาดูลิ้น มังกรสีเหลืองกัน มังกรสีเหลืองก็กำลังแบบ ขึ้นเยอะเลย นะคะลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกรสีเหลือง นี่ดอกก็กำลังแบบโอ้กำลังสิขึ้นเต็มเลยค่ะพรึบค่ะพรึบค่ะ นะคะดูใกล้ๆเลย นี่คือดอกลิ้นมังกร อ่ะโอเคเราไปดูสตรอเบอรี่กันอัปเดตไปเลยสตรอเบอรี่อยู่พักนะคะในรอบ5 เดือนที่ <laughs> พาไอ้หลานออกมายางนะคะพี่น้องจ้ามื้อนี้แดดดี แดดดีๆมื้อนี้มาดามพาพี่น้องมาเบิ่งดอกอันนี้พี่น้อง เบิ่งดูนั่น อันนี้ดอกแบล็คเบอรี่เด้อพี่น้องเด้ออันที่เคลื่อน หน่วยบักมอนไหมค่ะคือหน่วยมอนไหม นี่ที่มาดามเก็บไปเมื่อปีที่แล้ว นะคะที่เป็นอันนั้นหน่วยดำๆไหมคะเนี่ยมันสุกแล้วเป็นหน่วยดำๆนี่คือดอกเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เนี่ย ปลานี่นะคะ แมนหมดเลยค่ะนี่ แมนหมดเลย นี่ ก็ยังเงียบๆอยู่นะคะพี่น้องนี่ ใช่หมดเลยนะคะเนี่ย เสียงนก แดดดีคักพี่น้องจ้า เดี๋ยวมาดามสิไปย่าง park นะคะแล้วก็เบิ่งว่าอ่านเป็นจังไดแน่นะคะเพราะว่ามาดามบ่ได้ไป park นี่ที่มาดามไปแล่นไหมคะ บ่ได้ไปเนี่ย5 เดือนกว่าแล้วมั้งคะเนี่ย จ้าไป park ลูกไป park โอเคนะคะนี่แม่นหมดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งดอกงามๆค่ะ นี่ดอกของเพิ่นเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือยังบ่ทันได้แตกดอกนะคะนะ จักหน่อยก็สิออกหน่วยนะคะพี่น้องจักหน่อยก็สิได้ไผ่ลามาเก็บกินแล้วพี่น้องจ้าโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันต่ออยู่ park นะคะเด้อมาอีหยังเปลี่ยนแปลงแน่เนาะ <laughs> อีหลาสิไปไส ไป park ไปเฮ็ดหยัง ไปเล่น เอิ้น FC ไปเล่นนำแน่เอิ้นแน่เอ้าหันมาหันมาเอิ้น
โอเค
เอิ้นเอิ้นมาเด้อมาเล่น park แหม
มาเลย
<laughs> โอ้ยดอกกุหลาบอยู่หน้าบ้านเขาเจ้าพี่น้อง งามงามมาดาม
Mommy!
มาดามมากมากพี่น้อง มาดาม
Mommy, look at this one.
จ้ะแป๊บนึงลูกมาดามอยากได้มาไว้หน้าบ้านไหมพี่น้องให้มันเลื่อยขึ้นหน้าบ้านโอ้งามพี่น้องจ้ะ
Mommy, look at this.
สวยนะเบิ่งแน่ล่ะ เออ
Mommy, go see this one.
นะคะ ทางยาง ทางยาง
Look.
จ้ะว้าว นี่นะคะพี่น้อง ก็ยังเงียบเงียบอยู่เด้อ
Mommy, I'm following you.
เงียบเงียบอยู่ ไป เงียบมาถึงแล้วพี่น้องหม่องที่มาดามเคยมาแลนนะคะ คนก็ออกมาเล่นอยู่พี่น้อง โอ้บ่ได้ออกมาโดนขึ้นฮอด <laughs> มื้อเช้าว่ามีดอกมึง ที่มาดามทายไปตะกี้ กำลังเป็นหน่วยเป็นหมากแล้วนะคะหมากเช็ดนัดนี่ยังนี่แหละกินบ่ได้นะ มาไอ ให้มากิน นะ มาสูดบรรยากาศพี่น้องจ้า คนกับมายางมาเล่นอยู่นะคะ
ไม่เลย
มีคนมายางมาอย่างเงี้ย ภาคมองเด็กน้อยเล่นเขาบ่ท่านให้เล่นพี่น้องแต่จักบ่รู้ผู้ใดเอาเสียกมาผูกใส่ต้นไม้ไว้ เลยพายนั่นเอาเสียกมาผูกต้นไม้ไว้นะพี่น้อง ค่อยเด็กน้อยได้เล่น พูดนะ แฮปปี้คักละนั่ง ห้องเฮ็ดหยังกระดอ ว้าว มักบ่มักกิ้งก่านี่บ่ มักกิ้งก่า เขาเอิ้นว่าดอก Chinese Elder ปะนะพี่น้องบ่แน่ใจว่าดอกอันนี้เขาเจ้าเอาไปใส่ไปเฮ็ดไส้เดอร์หรือเปล่านะคะพี่น้อง นะคะ นี่ แพร่ดอกออกสีเลยค่ะ งามนะพี่น้องเนาะ เสียงนกเสียงกามาเบิ่งหอย หอยสองตัวนี้ <laughs> นี่เกาะเนียนจิกสูงไปได้กับปีนป่ายขึ้นมาหากินนี่ นี่หอยเมืองอังกฤษเนี่ยพี่น้อง นี่ ดอกไม้ขึ้น พูดนะ นะคะแม่หนามว่ารู้สึกว่าเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดไซเดอร์นะคะ ดอกอันนี้เนาะ ไปเฮ็ดไซเดอร์หรือว่าไปใส่ไซเดอร์ให้มันมีกินหรืออย่างนี้ล่ะค่ะ โอเคจ้า คนก็มาเล่น park หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าหม่องมันเด็กน้อยเล่นหม่องพูนเขาบ่ทันได้เปิดให้เด็กน้อยเขาเล่นเด้อค่ะ หม่องมันสิมีชิงช้ามีอหยังเสียบ่ทันให้เด็กน้อยเขาเล่น แต่ว่ามานั่งปิกนิกนั่งหยังกันได้แล้วนะคะ อากาศดีพี่น้อง อากาศดีมากเลย อ้าวน่าจะเข้าไปบ้านน้อยบ่ลูกเอาไปสิ
I this one here.
โอเคค่ะ ไป
Look!
ล็อก
A door.
เสียงนกเสียงอันนี้นะคะ ดอกไม้ ขึ้น น้ำปลาน้ำดงนี่หลายเลยพี่น้อง นี่มะนามว่ามันดอกอัน นี่เบิ่งดูค่ะหลายนี่ นะคะ เขาไปทำไซเดอร์หรือเปล่านะคะไปเฮ็ดไซเดอร์ไหมคะเครื่องดื่ม นี่ แล้วแมนๆอยู่ล่ะค่ะหลายคัก กุหลาบพร้อม นะพี่น้อง บรรยากาศดีจ้ะ พักไข่บ้านหมองมาดามมาเรียน นะคะ
Hello, Huda.
ฮัลโหลใส่ล่ะ จัดมินใส่ล่ะ <laughs> ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
Wow.
ดอกไม้อันนี้ สีเหลือง
Huda.
เตาะเอเตะ ดอกไม้ป่า นี่นะคะ ธรรมชาตินะพี่น้องจ้ะ ดอกไม้ยีน้ำพักพี่น้องจ้ะ สวยงามๆ อากาศดีๆค่ะพี่น้อง ไปเลยค่ะ คุณลูก
Mommy, come here.
เขาเจ้าก็มาปิกนิกมาหยังค่ะแต่ว่าให้อยู่ห่างๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่เฉพาะในคนในครอบครัว
Look.
จ้ะลูก
Rainbow.
ห้ามไปปนเปกันนะคะพี่น้อง <laughs> ห่มไผ่ห่มมันนะคะ <laughs> ไปแล้วอีหลาไปแล้ว <laughs> ดอกเป็นสีม่วง ดอกไม้ทั้งนี้กำลังงามพี่น้องจ้าเอามาให้สู้กันเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มากดไลค์ใจกดแชร์ที่แน่ๆอย่าลืมกด Subscribe เด้อค่ะเด้อ เป็นต้นสีม่วงม่วงหมดต้นเลย <laughs> คุณน่ะ โอเคจ้านี่ต้นแอปเปิลน้อยนะพี่น้องที่มาดามเคยเก็บลงคลิปก่อนๆนะคะ บ่ทันได้เป็นหน่วยเลย <laughs> โอเคนะคะอันนี้ต้นโอ๊กเด้อพี่น้องนี่ต้นโอ๊กเดี๋ยวมาดามพาไปเบิ่งใบมัน ต้นโอ๊กหน่อยนะคะอันนี้คือต้นหน่อยเพิ่น ห่มใบนะพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่ง อันนี้คือใบโอ๊กเด้อ พี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่ใบโอ๊ก ต้นโอ๊ก นะคะ บ่ทันได้มีหน่วยบ่ทันได้เห็นหน่วยนะคะพวกกระรอกกระแตมาคักนี่พี่น้องคันเป็นมีหน่วยออก ไปบ่ลูก <laughs> เป่าอีก ว่าเป่าใส่แม่จังเลย